ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้ก็ได้มาทำบุญ มาที่วัดหลวงปู่หงส์นะคะ วิหารหลวงปู่สวยงามมากค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในเลยนะคะ วันนี้ถวายสังฆทานค่ะ
ถวายหลวงปู่แค่ จุดเดียวเท่านั้นครับแต่อยากจะจุดมาจุดทางนี้ครับคือจุดเสาหลวงปู่ก็จะมีที่ให้ท่านจุดธูปจุดเทียน
ขออนุญาตถ่ายนะคะหลวงปู่เจ้าค่ะ
ปิดทององค์รูปเหมือนหลวงปู่ครับเพื่อเป็น สิริเป็นมงคลแก่ชีวิตของท่าน ในช่วงปีใหม่นี้ ครับจุดธูปจุดเทียนเสร็จก็อธิษฐานปรารถนาบอกครูบาอาจารย์แล้วก็ขึ้นมาปิดทองข้างบนครับปิดทองข้างบนสมเด็จเก่าที่หลวงปู่
วิหารของหลวงปู่หงส์ค่ะ
ได้เคยอยู่นะครับที่อาศัยภาวนา รับอย่างรับโยม ที่
เสาสวยมาก
สมัยก่อนเลย ภาษาวัยบุรี แล้วก็มารอถวายสังฆทาน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หลวงพ่อท่านได้ทำภารกิจชัดเจนอยู่ นะครับเดี๋ยว เย็นท่านจะลงมา ปะพรมพระพุทธมนต์ให้ เป็นมงคล แจกได้ใช้จริง
สองเจ็ด สองเจ็ดค่ะ
ที่จะส่งเจ็ด สองสอง สองเก้า
หนึ่งค่ะ สองเจ็ดหนึ่งค่ะ
เดินได้นะครับ
เจงซอยเจงรู
มา
ปลาเยอะมากเลย
ไม่มันเป็นปลายนั่นปลายทับทิม
ตัวใหญ่ๆด้วย
ที่เป็นสีอย่างนี้เลยพี่มัน
อืม หน้าวิหารหลวงปู่หงส์ค่ะ
ตามกุฏิหลวงปู่ที่ท่านเคยอยู่ภาวนาความรักพระพิง
ตัวใหญ่มาก
ตรงนี้นะครับฝั่งตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์
หนูแน่นกกิ นกใหญ่สวย
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้ไปไหนมาไหนปลอดภัยครับ ไปไหนมีแต่ความ
วัดที่สองเรียบร้อย
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทำการงานใดก็มีแต่ความสำเร็จความสำเร็จ สำหรับท่านใดอยากได้น้ำมนต์หลวงปู่ก็ทางศาลาหลังศาลปู่ตากับหลังศาลปู่ตาเป็นศาลาที่กุมารทองก็จะมีน้ำมนต์หลวงปู่สี่ห้าตมตรงนั้นอยาก